สวัสดีค่ะคุณวันนี้นะคะได้ฤกษ์งามยามดีเป็นวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็เอาผ้าไหมแพรทิพย์มานำเสนอให้กับคุณไม่ได้เอาลงมานานแล้วนะคะผ้าไหมแพรทิพย์เนี่ยต้องบอกว่ามีความเงาวาวไม่แพ้ผ้าไหมสองตะกอหรือผ้าไหมบ้านเลยนะคะ เป็นผ้าไหมที่สวยงามนะคะ เนื้อบางเบาแล้วก็สีสวยนะคะ เราจะให้คุณได้เห็นนะคะว่าเนี่ยผ้าไหมแพรทิพย์ที่แม่ค้าเอามาเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้สวยนะคะ คุณสามารถเอาไปตัดชุดได้หลายคนถามไหมคะว่ามีผ้าสีพื้นไหมเนี่ยเลยค่ะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะคะนี่ความบางเบาของเขานะคะ แล้วก็ผ้ามันจะมีความเงาวาวสวยงามมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่แพ้ผ้าไหมเลยนะคะ แต่ราคาเบามากนะคะ คุณสมบัติอย่างที่เราบอกนะคะ ก็มีความเงาวาวเล่นไฟสะท้อนไฟนะคะ เราเอามาในรอบนี้นะคะ ก็คือ 4 เมตรไปเลยค่ะคุณ 4 เมตรเนี่ยคุณสามารถเอาไปตัดชุดได้เอาไปตัดเป็นเสื้อเป็นกระโปรงเป็นผ้าถุงเป็นถ้าเป็นชุดไทยจิตรลดานะคะ ยิ่งจะสวยมากๆเลยนะคะ หน้ากว้างของเขาเนี่ยนะคะ หน้ากว้างก็คือแบบนี้แบบนี้เลยค่ะ ความกว้างของหน้า1 เมตร 15 เซนเลยค่ะคุณผ้าคือจัดว่ากว้างมากแล้วก็เหลือมากๆเลย สีที่เราเอามามีหลากสีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีอิฐแบบนี้ สีฟ้าหรือว่าสีฟ้าน้ำทะเล สีชมพูบานเย็นอย่างนี้นะคะ อันนี้มีชมพูบานเย็นมี2เฉดก็คือแบบเข้มแบบที่1กับแบบที่2สีเหลืองอ่อนๆแบบนี้หรือว่าเหลืองทอง มีหลากหลายสีแดงก็มีสีเทาสีดำมีนะคะ เดี๋ยวคุณดูภาพนิ่งภาพสไลด์ได้เลย รับประกันได้ว่า คุณจะเห็นสีแล้วคุณอาจจะอดใจไม่ไหวใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ รุ่นนี้นะคะเรามีราคาเท่าไหร่ ราคาเนี่ยเราต้องบอกว่า วันนี้เอามาเซลล์นะคะ ให้กับคุณวันหยุดอยู่บ้านสบายๆ อยากจะซื้อไปฝากเพื่อนฝูงหรือว่าซื้อเก็บไว้เผื่ออนาคตอาจจะได้ตัดชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว ชุด คุณแม่เจ้าบ่าว คุณแม่เจ้าสาวอะไรแบบนี้ก็เหมาะมากนะ ราคารุ่นนี้นะคะ ปกติเราขายอยู่ที่ 850 นะคะ วันนี้เราคิดอยู่ที่ 790 ค่ะ ถ้าเก็บปลายทาง ก็บวกไปเป็น เท่าไหร่ดี 830 แล้วกันนะคะ ราคาปลายทาง แต่ถ้าคุณโอนก็ 790 ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆ 1 วัน 2 วันถึงเลยนะคะ บอกเลยว่าผ้าไหมเนี่ย รุ่นนี้นะคะ เป็นไหมแพรทิพย์พูดง่ายๆ ก็คือเหมือนไหมประดิษฐ์ แต่ว่าความสวยเนี่ยไม่ได้แพ้กันเลยนะคะ ราคาเบาๆ ถ้าเราไปตัดแบบเป็นชุดสวยๆนะ รับประกันว่าคุณจะโดดเด่นกว่าใครเลย ดูภาพนิ่งภาพสไลด์ก่อนนะคะ แล้วก็สนใจทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ วันนี้แม่ค้าไปแล้วนะคะ